ทางด้านสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองเตรียมพร้อมในการรายงานบรรยากาศและผลการเลือกตั้งสสภาคอีสานตอนล่างทั่วประเทศค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ได้กล่าวว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมนี้ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง รวมพลังหน่วยงานในสังกัดทั้งสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดใน เก้า จังหวัดภาคอีสานตอนล่าง ทำการรายงานบรรยากาศและผลการเลือกตั้งสสให้ประชาชนในพื้นที่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา โดยให้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสังกัด จัดสรรเวลาเพื่อรับสัญญาณจากสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี สถานีวิทยุกระจายเสียง จัดรายการร่วมกันเป็นเรดิโอพูลและจัดรายการเฉพาะในพื้นที่ ซึ่งเนื้อหาเน้นเรื่องของการรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย การรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากหน่วยเลือกตั้ง และรายงานการนับคะแนนนาทีต่อนาที จนทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งจากการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะจะทำให้ประชาชนตื่นตัวในการรักษาสิทธิ์ของตนเอง และออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสให้มากที่สุด จังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ นายสุรพลสายพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เชิญชวน เชิญชมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย อุบลราชธานีเกมส์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกียรติจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ทั้งนี้การแข่งขันมีชนิดกีฬาที่แข่งขันทั้งหมด เก้า ชนิดกีฬาประกอบด้วยกรีฑาประเภทลู่และมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร แบดมินตัน หมากรุกไทย เปตอง กอล์ฟ ลีลาศ วูดบอล แอโรบิก แม่ไม้มวยไทย คาราโอเกะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการ อันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุค่ะ ได้เห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีคาดว่าจะมีนักกีฬาผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่ทีมจากทั่วประเทศกว่า สามพัน คนนะคะเดินทางมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ศาลแขวงจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมสาธิตการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำลองขึ้นค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายสมยศชัยประสิทธิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงอุบลราชธานี เป็นประธานในการบรรยายการจัดกิจกรรมสาธิตการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำลอง ที่ห้องประชุมศาลแขวงอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายสมยศได้กล่าวว่าการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่คู่ความสามารถยุติข้อพิพาทกันโดยสมานฉันท์ ก่อให้เกิดความสงบสุขในสังคม รักษาสัมพันธภาพของคู่ความ ทั้งยังเป็นการทำให้คู่ความได้รับความสะดวกรวดเร็วประหยัด และเป็นธรรมอีกด้วย จึงมีการบรรยายจัดการสาธิตไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำลองขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับฟังมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการเทคนิค และขั้นตอนเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาทในวิธีต่างๆ รวมทั้งให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปใช้ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในสถาบันการศึกษานอกจากนี้ยังสามารถเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานเชิงสมานฉันท์ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และการระงับข้อพิพาทให้แก่เพื่อนๆ รวมถึงบุคคลอื่นที่สนใจอีก สำหรับผู้เข้ารับฟังการบรรยายการจัดสาธิตไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำลองประกอบด้วยประชาชนอาจารย์ และนิสิตนักศึกษาคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในจังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านชุมชนศรีประดู่ค่ะได้ประดิษฐ์ต้นเทียนติดพิมพ์พร้อมรับนักศึกษาและนักท่องเที่ยวสัมผัสกับเอกลักษณ์แห่งภูมิปัญญาและวิถีของคนในชุมชนทำต้นเทียนเมืองดอกบัวค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานการทำต้นเทียน ต้นเทียนพรรษาที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาชุมชนศรีประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสมคิดสอนอาจครูภูมิปัญญาไทยรุ่นสาม และประธานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนศรีประดู่เปิดเผยว่า ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยทำเป็นโครงการส่งเสริมเยาวชนไทย สืบทอดงานประติมากรรมเทียนพรรษาของชาวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคนส่วนใหญ่จะได้แต่ชื่นชมงานแห่เทียนพรรษาที่จัดขึ้นทุกๆปี แต่ยังไม่ทราบถึงขั้นตอนวิธีการทำต้นเทียนพรรษา แต่ละประเภทตนจึงคิดที่จะปลูกฝังคนรุ่นใหม่ ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา ซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามโดยนำเยาวชนเข้าอบรมให้รู้จักวิธีการจัดทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสามารถที่จะเป็นช่างทำต้นเทียนได้ต่อไปในอนาคต สำหรับศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาชุมชนศรีประดู่ได้เปิดให้นักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวเข้าชมการทำต้นเทียน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยนักท่องเที่ยวจะได้ชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนในการร่วมมือกันทำต้นเทียนพรรษาถวายในวันเข้าพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชา ซึ่งหากสถานศึกษาใดที่สนใจนำนักเรียนเข้าชมกิจกรรมการทำต้นเทียน สามารถติดต่อได้ที่ครูสมคิดสอนอาจเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห หก เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ได้ทุกเวลา ติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดกันที่ตลาดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูเนื้อหมูสันในค่ะราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทส่วนราคาปลาค่ะปลานิลราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทปลาดุกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท เนื้ออกค่ะราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปีกบนราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละหกสิบบาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทกระเทียมราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาทหอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ สามสิบหก องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนๆทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงและปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันตกของประเทศค่ะมีความเร็วลมอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจัดทำโครงการหลังคาสีเขียว ขอเชิญร่วมบริจาคกล่องเครื่องดื่มที่ใช้แล้วไปรีไซเคิลนำไปผลิตเป็นหลังคาเพื่อมอบให้ผู้ด้อยโอกาสที่ขาดแคลนและผู้ประสบภัยเดือดร้อนจากภัยต่างๆ บริจาคได้ที่สำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลอุบลราชธานีทั้งเจ็ดแห่ง ศูนย์ร่วมเทศบาลนครอุบลราชธานีตลาดใหญ่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เทศบาลนครอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ต่อ หนึ่งเก้าสาม ในวันและเวลาราชราชธานีเคเบิลทีวี รับสมัครผู้สื่อข่าวภาคสนามจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติสามารถใช้กล้องวิดีโอได้ สนใจติดต่อ หนึ่งสามสอง ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามคุณผู้ชมไปว่าพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าไตรพระราชทานทางชลมารคจัดขึ้นในวันที่เท่าใดสำหรับคำตอบที่ถูกต้องค่ะคือข้อหนึ่งค่ะในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะสามารถติดต่อรับของรางวัลนั้นก็คือเสื้อยืดสวยๆจากทางราชธานีเคเบิลทีวีได้ภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะส่วนรายชื่อนะคะจะมีการประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะและก็ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะได้ร่วมส่งภาพถ่ายและก็เรียงความเข้าร่วมประกวดในหัวข้อวันวานเมืองอุบลค่ะภาพและก็เรียงความที่ได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศนะคะก็จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดจากทางราชธานีเคเบิลทีวีส่วน เรียงความนะคะและก็ในส่วนของภาพถ่ายในรอบหนึ่งเดือนค่ะก็จะมีการคัดเลือกให้ได้รับเงินรางวัลอีกจำนวนห้าร้อยบาทด้วยเช่นกันนะคะติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะและท้ายข่าวในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้นะคะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง ซี ซี ที วี และก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์และทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ